รสชาติอาหาร ไม่มีทางรู้ ถ้าไม่พิสูจน์
พี่ใช่
ต่อมรับรส
แรงมาก
พี่คือต่อมรับกลิ่น ผมคือพริกแกงที่อยู่ในเมนูของร้านอาหารฉุยจันทบุรีครับ พอดีเขาให้ผมมา present ว่าจะผ่านพวกพี่ทั้งสองต่อมไหม
ทำไมต้องเป็นพริกแกงด้วยวะ ไม่มีเมนูอื่นเหรอ
อ๋อ ทางร้านเรามีเมนูเด็ดเป็นหมูชมวง ข้าวผัดทะเลดำ หมึกน้ำดำ แกงคั่วสองสหาย
คนที่ไหนวะ
ผมคนเมืองจันทร์
ถอดหน้ากากดิ ขอดูหน้าหน่อย
หน้าก็บานๆนี่หว่า
ใช่ครับ เพราะผมสร้างจากดินที่นี่ น้ำที่นี่ ในทุกๆเมนูของฉุย
เวรละ ยาวด้วย
เราใช้วัตถุดิบจากฟาร์มของฉุยเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงสีข้าว ฟาร์มไข่ไก่ สวนผักปลอดสารพิษ ทำให้ทุกๆเมนูของเราเลยอร่อย ให้กลิ่นอายท้องถิ่นของจันทบุรีครับ
อร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวกูบอกมึงเอง
โอ้โห ผมไม่คิดว่าพี่จะชอบแนวนี้ครับ โอ้โห
มันไม่ใส่สีอ่ะ
ผมผ่านยังครับ
ถ้าอยากผ่านก็ใจถึงๆหน่อยดิ
ผมใจถึงมากครับ
งั้นก็พิสูจน์สิ
ถึงเครื่องมาก
โห ไม่ได้แค่เตะจมูกอย่างเดียว แม่งเตะก้านคอกูด้วย
โอ้ พี่ใจเย็นๆครับ ค่อยๆค่อยๆคุยกันครับพี่ครับ
กลัวตายเหรอ
ใครจะไม่กลัวบ้างแล้ว ค่อยๆ
ไม่ได้เป็นอมตะ แสดงว่าไม่ใส่สารกันบูดอ่ะ
งั้นก็เหมือนนี่เลย
หอม อร่อย
ลิ้นไม่ชา ไม่ใส่ผงชูรสเหรอ ไม่ใส่ผงชูรส แล้วจะมั่นใจได้ยังไงอะ ว่าจะอร่อยถูกปากทุกคน
มั่นใจครับ เพราะคนทำผมเขาแก่ พอแก่แล้ว ลูกหลานก็เยอะ ความชอบ ก็หลากหลาย ดังนั้น สิ่งที่ทำให้อร่อยถูกใจทุกคนได้ คือการใส่ใจ ละเอียด และสะอาด เพราะเขาคิดว่า เขากำลังทำให้ลูกเขากิน ทำให้ครอบครัวเขากิน
แต่เดี๋ยวนะ ร้านอยู่จันทบุรีเหรอ
ใช่ครับ
เราอยากเอานายกลับไปกินที่บ้านจังเลยอ่ะ
เราก็อยากดมนายทุกวันเหมือนกัน
ร้านอาหารฉุย อยู่ที่จันทบุรี แต่รสชาติของฉุย ไปได้ทุกที่
เพราะเราส่งต่อเจตนารมณ์ และความอร่อย ไว้ในพริกแกงฉุย เดี๋ยวขอพริกแกงกลับบ้านด้วยครับ